แต่เราเปลี่ยนเป็นเราไม่ใช้ตัวปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ลองมาใช้โชบุล้วนๆ จากหน้าฝนมาเข้าหน้าแล้งเนี่ยรสชาติมะขามเทศมันยังไม่หวาน เราก็เลยลองใส่ขี้ไก่ดูอะเฮ้ยหวาน
อืม
หวานขึ้นเลย
หวานขึ้น
หลังใช้แล้วนะคะ
ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของใบ
ใช่ใบตั้ง
แล้วก็รสชาติ
ใช่ รสชาติดี
พี่เอ๋คะปลูกมะขามเทศมาเนี่ยค่ะก่อนหน้าเนี้ยค่ะมีการใช้ปุ๋ยอะไรมาบ้างอะคะ
มีพวกปุ๋ยเคมีทั่วไปอะค่ะ
ปัญหาเดิมอะค่ะที่เคยพบเจออะค่ะก่อนหน้าเนี้ยค่ะมีเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะอืม
เกี่ยวกับปุ๋ยเคมีเนี่ยยังไม่มี เพราะว่าการใช้เราแต่ละปีเนี่ยมันยังไม่นาน
ค่ะ
ดินยังไม่ถึงกับเสีย แต่ว่ามันจะมีปัญหาของขี้ไก่แกลบ
ค่ะ
ที่เจออะค่ะ เพราะว่ามันจะใส่ขี้ไก่แกลบบำรุงปีละครั้ง มันก็จะเจอปัญหาแมลง
แมลง
จะมีแมลงปนมา
ค่ะ
ก็จะมีความร้อนจากขี้ไก่อะแหละค่ะ
อืม
ทำลายระบบราก
ค่ะ
อืม
เลิกใส่ไปประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 2-3 ปีอะค่ะก่อนที่จะมาเจอลองหัวขี้ไก่อัดเม็ดนี่
อืม ค่ะ
แล้วความต่างกับขี้ไก่แกลบที่ใช้มาก่อนหน้าตั้งนานกับของเราอะค่ะ มันต่างกันเยอะไหมคะ อันนั้นมันเป็นขี้ไก่แกลบก็คือไม่หมักไม่อะไรเลยรับจากเล้ามาเลย
น่าจะเยอะนะ ไม่หมัก อืม ใช่ กรอกกระสอบมากรอกกระสอบมาแล้วเรามาเทอะ
แต่ก็ไปปลูกด้วย
ค่ะ
มันก็เป็นแกลบ มันมีขี้ไก่อยู่ไม่เท่าไรหรอก
ผสมไปอีกอ๋อ
มันก็เลยเหมือนกับมันไม่ได้อะไรอะ
เหมือนแบบมาโรยๆไปเฉยๆแต่ของเรานี่คือเปิดกระสอบมารู้
ใช่ โรย ๆ แล้วมันไม่รู้สึกอะไร ลืมเลย
<chuckles>
เหมือนอารมณ์แบบฉีดน้ำหอมปึ๊กอะแล้วแบบกลิ่นโชย
เออ
ลืมเลยขี้ไก่แท้แน่นอน
แล้วพอรดน้ำพอเรารดน้ำอะ ใส่โรยไว้แล้วใช่เปล่า พอรดน้ำสัก
ค่ะ
2 รอบ 3 รอบอะ เม็ดมันจะเริ่มนิ่มขึ้นหน่อยใช่ไหม
ค่ะ อา
เหมือนมันคายตัว ดูใบมันน่ะตั้งประมาณ 3-4 วัน ดูจากโคนขึ้นไป ถึงลำต้นถึงใบอะ ดูมันชุ่มชื่นดีอะ
คือเห็นเลยว่ามันต่างเลย 3-4 วัน
แล้วตอนนั้นช่วงรอยต่อเวลาจากหน้าฝนมาเข้าหน้าแล้งเนี่ย รสชาติมะขามเทศมันจะยังไม่หวาน จากที่เราเดินชิมๆอยู่อะ ตอนก่อนที่จะไปลากมาใช้อะ เราก็เลยลองใส่ขี้ไก่ดูอะ เฮ้ยหวาน
อืม
หวานขึ้นเลย
หวานขึ้น
หลังใช้แล้วนะคะ
ใช่หลังใส่แล้ว
สบู่ไปแล้ว
ใส่แล้วไปอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าแหละ
ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของใบ
ใช่ ใบตั้ง
แล้วก็รสชาติ
ใช่ รสชาติดี
ใส่ในอัตราเยอะไหมคะใช้แต่ละรอบ
ต้นหนึ่งเราใช้ถึง
อืม
3 กิโลอะค่ะ คืออัดเต็มที่เลย หว่านรอบต้นเลย อายุต้นเนี่ย 7-8 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่เราเปลี่ยนเป็นเราไม่ใช้ตัวปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ลองมาใช้โชบุล้วนๆ
แล้วความถี่อะค่ะ
เดือนละครั้งค่ะ
อ๋อเดือนละครั้ง
โรยกระจายรอบๆโคนนะ รากฝอยมันอยู่ทั่ว
อ๋อ ค่ะ
เราก็คิดว่าโรยกระจายดีกว่า
แล้วนานไหมคะที่ว่าเม็ดปุ๋ยมันจะละลายอะค่ะ
ลักษณะเม็ดน่ะมันก็อยู่นานนะคะ แต่ว่ามันก็ซึมซับน้ำได้ดีอยู่นะ
แล้วมารู้จักโชบุได้ยังไงอะคะ
ก็ในออนไลน์แหละค่ะ ก็นอนเล่นเฟซบุ๊กไปเรื่อยๆแล้วก็เลยลองไปอ่านข้อมูลต่างๆ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็คุยกับแฟนว่า เฮ้ย นี่เจอไอ้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็อ่านให้เขาฟัง
อืมค่ะ
สนไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอได้ใช้มาแล้วอะค่ะเห็นผลเป็นยังไงบ้างอะคะ
เออ รู้ ก็ชอบนะ
อืมค่ะ
แฟนชอบนะ เพราะว่ารู้สึกผลที่ได้จากเวลาที่เราใช้แล้วอะ โอเคอยู่
ค่ะ อืม
มะขามเทศหวานขึ้น
อืมมีความหวานขึ้น่
ใช
ค่ะ